เนี่ย กล้วยได้แล้วเดี๋ยวไปเอากล้วยที่นู่น
กล้วย
ขนมหวานไหม
ได้แล้ว
แกงเก้าพี่น้องเราไปเอาตรงนู้น เก้าพี่น้อง
ตอนนี้ เขาได้ของยำบก
ออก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 ตรงนี้มาให้ได้ใกล้ๆเดี๋ยวไปดูตรงนี้แก้วมังกรที่ลืม
หนักไหม ได้พี่วันแซวหนูแซว หนูแซวคนข้างหลัง หนักบอ หนักบอหนัก
ขาหมูค่ะขา
อันนี้คืออาการของคนหิวข้าวนะคะ
ขาหมู
ราคาอะไรนะ
หิว อาการ ของ
ได้ไหมจ๊ะ
ลองเลย Come on come on and and กล้วย
แอนกล้วยแอนชมพูแอน
and กล้วย and ชมพู and มังกร
มังกร
and
แอน
and หนัง
แอนแอนกล้วยเขียวเขียว
and กล้วยเขียวๆ and กล้วย and มังกร and
อันหลังแอน
เก้าค่ะ เล็กค่ะเก้าเก้าที่สั่งไว้สาม สามโต๊ะ
ตอนนี้เราก็มารับขนมนะคะ
วันนี้เรามารับขนมว่า
นั่งลงแป๊บหนึ่ง and กล้วย and มังกร
เนี่ยโต๊ะ เนี่ยโต๊ะที่เรามี
and ชมพู มอง
ก็ในเวลาที่รอนะคะรอขนม
ก็ไม่หา
ค่ะ เดี๋ยว ลืม ลืมตัว อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
จะเฝ้าเบื่อได้บ่
แอนควายแอนมังกรเจ้าซื้อขนม
แอนสามถุง
ไม่ได้ ไม่ได้ รถอยู่ไสล่ะบัดนี้
บ้านนั่นแหละ
หนักไหม
กลับบ้านได้
หนักไหม
ไม่หนักไม่หนัก
โอเค
แม่ค้าเอาครกเอาสักกระเบือทุบกระเบือ
อ้วนลองของของ ของสมรักหรือยังนัว
ส้มตำมาแวะซื้อส้มตำ
อร่อยอ้วน อร่อย
ตอนนี้เราก็มาแวะซื้อส้มตำเนี่ยปลาเผาก็น่ากินเด้อนี่มีแต่โตบักใหญ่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  พี่น้องตอนนี้เฮาก็สิซื้อ ส้มตำ อ่า เยาะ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 ไป
พอดี
นี่คือวิธีการสับมะละกอ แบบแซ่บเวอร์
ไม่อร่อยเนาะ
อ๋อน้ำเขียวภูเขาเห็นยังกระแสบเห็นยังกระหอม
หอมไปเบิดจะหน่อยเฮาสิตำเอง
เดี๋ยวเขาจะ
เลย หิวข้าว
มาค่ะ
คุณเพชร
ไปอยู่ไหนอ่ะ
มันต่อยออกใส่บหวาน
ถามมองเราก็พัก จะไปไหน ไปทำไม ไปกับใคร
โหมีดอีก
ไม่อันนั้นมีดสำหรับปลาหนู
อ๋อ ไม่มันใช้ดีด้วยนี่
มีดสำหรับกรีดปลา
เนี่ยพี่น้อง แอนมะนาว แอนมะเขือเทศ เนี่ย ลงไป
ตัวปูเหลือสองตัวใส่ด้วย
แอนหมักถั่วหน่อยนึงลูกนึง
ตอนนี้เราโชว์
กินได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
อะไรอะไรนะคะ เออพี่ทิพย์ตำ เจ๊ กินได้แน่นะ เดี๋ยว
โอ้ย
<laughs> เลยอ่ะพูด
มาพี่น้อง มาใกล้ๆ เนี่ย
อุ้ยน่ากิน
ดูแค่นี้ก็น่ากินแล้วค่ะ
ดูสีเลย
ดูสีนี่ก็น่ากินแล้วค่ะ
แบ่งเลยพี่สองตัว
พอแล้วตัวเดียวพอเนี่ย เดี๋ยว แอน
พะพยา
พระบายา ใส่ลงไปเลย เนี่ย
ค่ะงั้นแค่นี้แหละตัวเองเดี๋ยวถึงช่องเดี๋ยวเขาโทรหา ค่ะค่ะโอเคค่ะ
แซ่บคัก
แซ่บ
พี่น้องเอ้ย จะบอกให้
โอ้ยดูสีดูสีดูสีค่ะดูสี
ดูสิค่ะพี่น้องนี่ค่ะอะ เปิด กระโปรง
หืมแซ่บ
ฮะพอไหม
แซ่บเอามะนาวใส่อีกนิดนึง
ครบไหม ฮะ
เอาเปรี้ยวใส่อีก
เปรี้ยวปะ
มันไม่เปรี้ยว โหโคตรได้เยอะอะ
โอ้โห
พี่บุญ
พี่คุ้มไหมเนี่ยให้พวกหนูเนี่ย
บอกพี่บุญเลย ส้มตำค่ะส้มตำ
ส้มตำค่ะ
ส้มตำค่ะ ส้มตำปลาเผาค่ะ หูใส่อีกเหรอ
โอ
หูโคตรเยอะเลยเจ๊
้ อันนี้แม่ค้าตัวจริง ตักเลยค่ะถ่ายตักด้วย
ชุดละร้อยสี่สิบจ้ะ
โอ้ย
อันนี้เหรอร้อยสี่ ได้หมดแล้วค่ะ เลือกได้เลย
บ่เห็นหงบ่เห็นหงทายไปซื้อดีเดี๋ยวบ่เห็น
ได้จ้า เอา
โอ้ย โคตรเยอะเลย
ไอ้แค่หมูเอาไหม
เอา
เอาถุงหนึ่งค่ะ
สีแกสีฉันไม่เหมือนกันเลยวะ นี่พี่เขา
คุบลงไป
จะเผ็ดกว่า
นี่นะคะ อันนี้ไม่เผ็ดนะคะอันนี้ไม่เผ็ด
นี่ไม่เผ็ด
เอาเปล่าอันเนี้ย
นี่ไม่เผ็ดค่ะ
เอา
เอาไหม
เอา
เอาอย่างละถุง
จ้า
อ๋อพี่อยู่นี่
ค่ะ
ใส่แล้ว
แล้วก็ปลาตัวนี้ กินพรุ่งนี้ได้ใช่ปะ ได้ค่ะ ย่างใหม่นะคะ
แต่ปลาเนี่ยอร่อยนะ
นี่นะคะ เรียบร้อย ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็พร้อมรับประทานกลับไปที่บ้านแล้วค่ะบ๊ายบาย
ยืนอยู่ข้างๆ บวงมันบ่อนบวงมันบ่
อืมพี่น้องเอ้ย
น้ำซุปแซ่บอยู่เนาะ
อืมพี่น้องเอ้ยแซ่บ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 
สมจิต สมจิตต่ำมากคักแน่เลยได้นี่ อืมคักแน่
แซ่บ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 พอบอกทั่ว
เอาเข้าไป
นี่แล้วมึง
ร้านนี้อยู่อยู่ห้วยขวางเด้อพี่น้องอยู่ห้วยขวาง
มึงหน้าเลยเอาอีบ่